ส่วนน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายลดลงไป3เซนติเมตรนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถือว่าอยู่ในระดับวิกฤตอยู่นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าเกิดน้ำมีการเพิ่มระดับขึ้นมาเนี่ยถึง 11 เมตร 40 เซนติเมตรก็จะมีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไปดูระดับน้ำที่จังหวัดหนองคายนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้วัดได้ 9 เมตร 92 เซนติเมตรนะครับก็ลดลงจากวันก่อนไป 3 เซนติเมตรต่ำกว่าตลิ่งเพียง 2 เมตร 30 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ใกล้วิกฤตและต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดซึ่งเมื่อถึงระดับ 11 เมตร 40 เซนติเมตรก็จะมีการแจ้งเตือนประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำโขงและจะได้มีการเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงและตลอดทั้งวันจังหวัดหนองคายเมื่อวานก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับในจังหวัดใกล้เคียงก็มีฝนตกเช่นเดียวกันก็ส่งผลให้น้ำไหลมาที่ตัวจังหวัดหนองคายตามลำห้วยโมงลำน้ำสาขาของแม่น้ำโขงด้วยครับซึ่งหัวหน้าฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงชลประทานคุณประมาศรีวาปี ก็บอกว่าช่วงนี้จนถึงวันที่ 5 สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงแล้วก็ในลำห้วยโมงเนี่ยต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะถ้าหากมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็น้ำจากจังหวัดใกล้เคียงที่ไหลมาสมทบก็จะทำให้น้ำในน้ำโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 6-10 เซนติเมตรซึ่งทางโครงการสามารถระบายน้ำได้วันละ 14 ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ถ้าหากระดับน้ำโขงและน้ำโมง สูงเท่ากันนะครับคือถ้าสูงอยู่ที่
ครับ
11 เมตรเนี่ยก็จะมีการปิดประตูระบายน้ำนะครับเพื่อไม่ให้แม่น้ำโขงไหลเข้ามาในน้ำโมงนะครับนอกจากนี้ก็จะเดินเครื่องสูบน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำจากน้ำโมงออกไปที่แม่น้ำโขงนะครับยังไงก็ตามอาจจะต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนนะครับที่อำเภอโพตากอำเภอท่าบ่อและอำเภอศรีเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของโครงการได้รับทราบด้วย
ครับ ครับหลายพื้นที่ต้องติดตาม